สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ ก็จะมารีวิวสินค้านะคะ เป็นตัว power bank นะคะ รุ่น RPP หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะสำหรับ power bank รุ่นนี้นะคะ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สินค้า REMAX แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นค่ะ ความจุของ power bank รุ่นนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น แอมป์นะคะ ตัวกล่องนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวสินค้ากันนะคะสำหรับดีไซน์ของ power bank รุ่นนี้นะคะ ตัวของเขาก็จะเป็นแบบ สั้นๆนะคะ ป้อมๆแบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดค่ะ พกพาสะดวกนะคะ แล้วก็ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงค่ะ ดูแข็งแรงทนทานค่ะสำหรับ power bank รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ สอง USB นะคะ สามารถปล่อยกระแสไฟรวมได้สูงสุด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะคะ แล้วก็จะมีช่อง Type C แล้วก็ไมโครนะคะ เพื่อเอ่อเอาไว้รีชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ให้กับตัว power bank นะคะ แบบนี้นะคะ ปุ่มเปิดปิดของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเขาจะแสดงสถานะแบตเตอรี่คงเหลือนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็จะมีที่ห้อยนะคะสำหรับแบบเพื่อห้อยแบบหิ้วอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ดูสวยงามนะคะ สินค้ามีประกัน หนึ่ง ปีจาก REMAX Thailand ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ REMAX Thailand PHUKET นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ แอท ไซน์ REMAX PHUKET นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเราค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ